แล้วก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเกม FIFA MOBILE ทั้งสายฟรีและสายเติมกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็จะมาดู สิบ อันดับนักเตะ FIFA MOBILE ที่ได้รับคะแนนโหวตบัลลงดอร์มากที่สุด จะมีตัวไหนหรือเป็นใครบ้าง แต่ก่อนจะไปรับชมคลิปก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้กับผมด้วยนะครับ อันดับที่ สิบ ก็จะเป็นเออร์ลิง เบราท์ ฮาแลนด์ นักเตะของแมนเชสเตอร์ซิตี้ เออร์ลิง เบราท์ ฮาแลนด์ ก็จะมีความถนัดเท้าอยู่ที่ซ้าย ห้า ขวา สี่ พลังงาน เก้า หลอด ท่าสกิล สี่ ดาว สกิล boost คือกองหน้าตัวต่ำ ประวัตินักเตะทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้ ลีกคือลีกพรีเมียร์ลีก และเป็นนักเตะจากสัญชาตินอร์เวย์ อันดับที่ เก้า ก็จะเป็นลูก้า โมดริช นักเตะจากเรอัลมาดริดที่เคยได้บัลลงดอร์ก่อนหน้านี้มาแล้ว คุณสมบัติของลูก้า โมดริช ก็จะมีความถนัดเท้าอยู่ที่ซ้าย ห้า ขวา ห้า พลังงาน เก้า หลอด ท่าสกิล สี่ ดาว สกิล boost คือการมอง ประวัตินักเตะเป็นนักเตะของเรอัลมาดริดจากลีกลาลิกาสเปน และเป็นนักเตะสัญชาติโครเอเชีย อันดับที่ แปด ก็จะเป็นวินิซิอุส จูเนียร์ หรือชื่อเต็มที่เรียกว่าวินิซิอุส โจเซ่ เด โอลิเวรา จูเนียร์ คุณสมบัติของวินิซิอุส จูเนียร์ ก็จะมีความถนัดเท้าอยู่ที่ซ้าย ห้า ขวา ห้า พลังงาน เก้า หลอด ค่าสกิล ห้า ดาว สกิล boost คือการควบคุมบอล และประวัตินักเตะก็จะเป็นนักเตะของทีมเรอัลมาดริด ลีกลาลิกาสเปน และเป็นนักเตะสัญชาติบราซิล อันดับที่ เจ็ด ก็จะเป็นทีโบ กูตัว ผู้รักษาประตูเพียงคนเดียวที่มีรายชื่อหลุดมาใน สิบ อันดับนี้ คุณสมบัติของทีโบ กูตัวก็จะมีเท้าที่ถนัดคือซ้าย ห้า ขวา สาม พลังงาน ห้า หลอด ท่าสกิล หนึ่ง ดาว สกิล boost คือเบอร์ หนึ่ง ประวัตินักเตะก็จะเป็นทีมเรอัลมาดริด ลีกลาลิกาสเปน และเป็นนักเตะสัญชาติเบลเยียม และก็มาถึงอันดับที่ หก ก็จะเป็นคิลิยัน เอ็มบัปเป้ หรือประธานเป้ที่เรารู้จักกันเลย และคุณสมบัติของคิลิยัน เอ็มบัปเป้ก็จะมีเท้าที่ถนัดคือซ้าย ห้า ขวา ห้า พลังงานเต็ม สิบ หลอด ท่าสกิล ห้า ดาว สกิล boost คือกองหน้าตัวต่ำ ส่วนประวัตินักเตะก็จะเป็นทีมปารีสแซงต์แชร์แมง ลีกเอิงฝรั่งเศส และเป็นนักเตะสัญชาติฝรั่งเศส อันดับที่ ห้า ก็จะเป็นโมฮัมเหม็ด ซาลาห์ นักเตะแดนอียิปต์ของทีมลิเวอร์พูล คุณสมบัติที่ให้มาของโมฮัมเหม็ด ซาลาห์ก็จะมีเท้าที่ถนัดคือซ้าย ห้า ขวา ห้า พลังงาน เก้า หลอด ท่าสกิล ห้า ดาว สกิล boost คือความเร็ว ส่วนประวัตินักเตะก็จะมาจากทีมลิเวอร์พูล ลีกพรีเมียร์ลีก และเป็นนักเตะสัญชาติอียิปต์ อันดับที่สี่ก็จะเป็นโรเบิร์ต เลวานดอฟสกี้ กองหน้าที่ดีที่สุดณตอนนี้ที่เคยชวดรางวัลบัลลงดอร์ คุณสมบัติของโรเบิร์ต เลวานดอฟสกี้ก็จะเป็น เท้าที่ถนัดคือซ้ายห้า ขวาห้า พลังงาน เก้า หลอด ท่าสกิล ห้า ดาว สกิล boost คือกองหน้าตัวเป้า ส่วนประวัตินักเตะก็จะเป็นทีมบาร์เซโลนา ลีกลาลิกาสเปน และเป็นนักเตะสัญชาติโปแลนด์ และก็มาถึง สาม อันดับสุดท้ายแล้ว อันดับที่ สาม ก็จะเป็นเควิน เดบรอย นักเตะกองกลางของแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่ยิงก็ได้จ่ายก็ดี คุณสมบัติในเกมก็จะมีเท้าที่ถนัดคือซ้ายห้า ขวาห้า พลังงานเต็ม สิบ หลอด ท่าสกิล สี่ ดาว สกิล boost คือการมอง ส่วนประวัตินักเตะก็จะเป็นทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้ ลีกพรีเมียร์ลีก และเป็นนักเตะสัญชาติเบลเยียม อันดับที่สองก็จะเป็นซาดิโอ มาเน่ คุณสมบัติและค่าพลังที่ให้มาของซาดิโอ มาเน่ในเกมก็จะมีเท้าที่ให้มาซ้ายห้า ขวาห้า พลังงาน เก้า หลอด ท่าสกิล ห้า ดาว และสกิล boost คือการทำประตู ส่วนประวัตินักเตะก็จะเป็นนักเตะจากทีมบาเยิร์นมิวนิก ลีกบุนเดสลีกา และเป็นนักเตะสัญชาติเซเนกัล และอันดับที่หนึ่งก็จะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากคาริม เบนเซม่า นักเตะกองหน้าที่ยิงอย่างถล่มทลายทั้งในลีกและยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก คุณสมบัติของเบนเซม่าที่ให้มาในเกมก็จะมีเท้าที่ถนัดคือซ้ายห้า ขวาห้า พลังงาน เก้า หลอด ท่าสกิล สี่ ดาว และสกิล boost คือกองหน้าตัวต่ำ ส่วนประวัตินักเตะก็จะเป็นทีมเรอัลมาดริด ลีกลาลิกาสเปน และเป็นนักเตะสัญชาติฝรั่งเศส และนี่ก็เป็นอันดับและรายชื่อ ซึ่งปีนี้เบนเซม่าก็ได้ผงาดคว้ารางวัลบัลลงดอร์เป็นของตัวเองเป็นครั้งแรก และก็จบลงไปแล้วสำหรับ สิบ อันดับนักเตะลุ้นบัลลงดอร์ที่มีอยู่ในเกม FIFA MOBILE ถ้าหากใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดข่าวสารดีๆของ FIFA MOBILE จากผม และสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ